สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับ เออสำหรับวันนี้นะครับผมก็วันที่ สิบ เจ็ดนะครับวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตรงกับวันศุกร์นะครับผม วันนี้ก็ คลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผมนำแนวทางลาวพัฒนามาฝากมาตอนพี่น้องนะครับซึ่งลาวพัฒนาก็เดินมาเรา สามงวดนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับมามาลองเบิ่งว่าจะเข้าหรือสี่ ช่วงไหนนะครับผม ส่วนวันนี้รัฐบาลไทยก็รอลุ้นกันสี่โมงเย็นนะครับผม สามโมงครึ่งนะครับสามโมงครึ่งสี่โมงนะครับก็รู้ผลแล้วนะครับผม ซึ่งรัฐบาลไทยวันนี้ก็ มีความ รู้สึกว่ามั่นใจนะครับผมมั่นใจหลายนะครับ วันนี้ต้องมีให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับ รัฐบาลไทยหมดนี้ไม่ได้ฝันเด้อพี่น้องวันนี้ไม่ได้ฝันนะครับ สำหรับ เมื่อคืนนี้นะครับไม่ได้ฝันนะครับผม งวดที่แล้วฝันหนึ่งหานะครับ วันนี้ไม่ได้ฝันนะครับผมเอาก็ เพื่อเป็นการมาเสียเวลานะครับผมก็เอาเบิ่ง มาตามกันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปี หกแปด นะครับ ก่อนจะเข้าเบิ่งทางตัวเลขอะมาเบิ่งสรุปของงวด ที่ผ่านมาก่อนนะครับผม เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปของ ที่ผ่านมานะครับของงวดที่ผ่านมานะครับคือวันที่สิบห้านะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดวันที่สิบห้านะครับเลขที่ออก เจ็ดสองห้าสามแปดหนึ่งนะครับ เจ็ดสองห้าสามแปดหนึ่ง สามตัวบนออก สามแปดหนึ่ง สองตัวล่างออกเจ็ดเอ่อห้าสามนะครับ ส่วนสปปลาวหรือทางอุบลนะครับผมก็ เจ็ดสองนะครับผม ก็ แตกนะครับ สำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับผม เลขในตารางนะครับเลขในตาราง แตกสี่ตัวนะครับพี่น้องแตกทั้งสี่ตัวนะครับ เลขออก ห้าสามแปดหนึ่งนะครับนี่ครับสี่ตัวนะครับ แตกทั้งสี่ตัวนะครับผม ส่วน ตัวรูดวิ่งนะครับตัวรูดวิ่งตัววิ่งเลขวิ่งนี่ก็เข้าที่แปดนะครับให้แปดกับเก้านะครับผมเข้าที่แปดนะครับ ส่วน เลข ตัวเจาะนะครับเลขตัวเจาะนะครับผมก็เข้า แปดหนึ่งนะครับเข้าแปดหนึ่งล่างนะครับผมเออเข้าแปดหนึ่งบนนะครับขออภัยครับเข้าแปดหนึ่งบน แล้วก็ทาง บนทางสปปลาวนะครับเข้าเจ็ดสองนะครับผม ส่วนสามตัวนะครับเสียดายมากพี่น้องสามตัว เฉียดไปแต้มเดียวนะครับให้ ผิดแค่รักลอยนะครับผมผิดแค่รักลอย อ่าว่าสันเขาโต๊ะนะครับเนี่ยให้สองให้สอง หนึ่งแปดนะครับเลขออก สามแปดหนึ่งนะครับเฉียดแค่แต้มเดียวนะครับก็สั่นเขาโต๊ะนะครับผมสามตัวนะครับ เพราะว่าผิดหลักลอยนะครับ ส่วนห้าตัวนะครับผมได้เลขสี่ตัวนะครับเนี่ย เฉียด เฉียดไปกันนะครับผม สำหรับ งวดที่ผ่านมาก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานกันนะครับผม ที่มีโชคมีหมาลาภกันนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจน้ำนะครับผม งวดนี้ก็เป็นงวดที่สามนะครับต่อไปก็เป็นงวดที่สี่นะครับผมมาเบิ่งกันนะครับว่าจะ เดินต่อหรือจะหยุดนะครับผมก็ไปเบิ่งกันเลยครับ เอาละครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับคนอะไรคนละแชร์นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับสำหรับท่านที่ชอบนะทั้งตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เอาพลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะนะครับ สำหรับ เลขในตารางนะครับงวดนี้นะครับเลขในตารางนะครับผม เลขในตารางลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกแปดนี้นะครับผม เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดห้า สี่สามสองศูนย์นะครับเจ็ดแปดห้า สี่สามสองศูนย์นะครับ บอแน่นะครับงวดนี้เลขในตารางกาจิ เขาคือเก่านะครับผม สามตัวสี่ตัวนะครับนะก็อย่า ปล่อยปะนะครับผมอย่าปะละเลยนะครับผมสำหรับเลข อย่าเผลอนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับรูดวิ่งนี่ก็เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดนะครับเน้นที่แปด บนนี้กันนะครับสองตัวนี้อาจจะมา น้ำกันก็ได้นะครับผม ส่วน ตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็มี สองแปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หนึ่งสี่ แปดห้านะครับแปดสี่แล้วก็แปดสามนะครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันก็สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็สองศูนย์นะครับ นี่เลขตัวกันนะครับผม อ่า ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็คือสองแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งสี่แปดห้านะครับเน้นๆนะครับผม อ่าสองแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้า หนึ่งสี่แล้วก็แปดห้านะครับ ส่วนตัวรูดนะครับเจ็ดกับแปดนะครับบ่ได้อาจกอดคอกันมานะครับอย่าลืมนะครับไปซื้อได้ก็ซื้อนะครับผมเจ็ดแปดนะครับ ติดไว้ก็บ่เสียหายนะครับผมแต่มี สำหรับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์นะครับเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เน้นที่แปดกับศูนย์นะครับหลักร้อยนะครับผม วันนี้หลักร้อยบ่ น่าจะบ่พลาดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัว สามตัว ก็มีแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งสี่ สอง แปดศูนย์ห้าแล้วก็สองแปดหนึ่งสี่นะครับสำหรับเลขสี่ตัวนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ สามตัวก็แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งสี่ สี่ตัวก็มีสองแปดศูนย์ห้า สองแปดหนึ่งสี่นะครับนี่เลขสี่ตัวนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยครับ เอาละครับสำหรับ เรื่องวันนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขไม่ขอไม่หลุดนะครับพี่น้อง เฮ็ดขึ้นมาเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับกับ มากระจัดขัดกระพานนะครับบ่มากะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม สุดท้ายใส่สุดนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับ เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านนะครับผม บ่เจ็บบ่จน บ่ขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีสามแนวทางนะครับ ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ไทย สามโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ น้อยนะครับก็สี่โมงนะครับผม สี่โมงครึ่งนะครับอ้าวก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ